มีทอง หมายเลขสิบสองสุภชัยสังคบุญญา หมายเลขสิบห้ายุทธการโพธสาลี หมายเลขสิบแปดผู้รักษาประตูเอกวัฒน์นุ่นจูผล หมายเลขสิบเก้าอัชรินทร์เอ็มบุตร หมายเลขยี่สิบสองมาเชล หมายเลขยี่สิบสามวิชิตเปรมจันวงศ์ หมายเลขสามสิบหกกัปตันทีมทรงวุฒิบัวเพชร หมายเลขสามสิบเจ็ดรามเทพชัยแป้น หมายเลขสามสิบแปดอันนบชัยแป้น และหมายเลขสามสิบเก้ากฤษฎากรศรีจันดี สำหรับผู้จัดการทีมของสโมสรตรังเอฟซีนะครับคุณพิทักษ์พงษ์ชัยคตผู้ฝึกสอนนายสฤษดิ์วุฒิช่วยนะครับหรือว่าโค้ชปอนก็ยังมีทีมงานนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณธนาทรัพยโทสิกนะครับดาบตำรวจวัชรินทร์เพชรฤทธิ์วัชรพงษ์พักเง้า ก็ยังมีคุณสวิทย์กิลลาออนะครับแล้วก็คุณสุรพลบุญช่วยด้วยนะครับนี่คือเราบรรดาสตาฟโค้ชของสโมสรตรังเอฟซีนะครับสำหรับผู้ตัดสินในวันนี้นะครับมดอฮา สายอผู้ช่วยผู้ตัดสินที่หนึ่งวุฒินันท์สาและผู้ช่วยผู้ตัดสินที่สองชลอเพชรมณี ผู้ตัดสินที่สี่ณรงค์ศักดิ์สุวรรณรัตนโชติผู้ประเมินการตัดสินกิตติพันธ์สุนันทวนิช ผู้อำนวยการการแข่งขันประทินธานีรัตน์นะครับ ครับแล้วก็จากนี้ไปนะครับก็ขอ